สนุกมากอยากรู้ไหมที่ไหน ที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งชื่อว่า The จังมัน <laughs> เดี๋ยวไม่บอกทีหลัง แต่บอกว่าอันเนี้ยฟรีนะ แล้วก็ private ด้วยเป็นเอ่อ เอ่อส่วนตัวนะ
เป็นเรื่องส่วนตัว
สุดๆ ใช่ ด้านหลังนี่ก็คือ อันนี้คือเรือแบบว่าด้านหลังนี่เป็นแบบ อ่าคล้ายๆแพนะ แบบว่าให้ให้เราไปเล่นดูนี่ แถมเพลงก็โจสุดยอดเลยทุกคน ตรงนู้นมีคนเยอะด้วย เหมือนมามารวมตัวกันเลย
ไอ้เธอพูดหน่อยพูดอะไรก็ได้เร็วหนึ่งสองสาม
อะไรก็ได้
เต้นด้วย เร็วเต้นด้วยที่
ไม่เต้น
เต้นด้วยโอ้คอนเทนต์เนอะ
กูไม่รู้กูจะเต้นอะไร
เร็ว
ถ่ายตัวเองนะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ถ่ายตัวเองอะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสกายเลควิวนะคะรีสอร์ท
สกายเล็กรีสอร์ทที่ไหนที่ไหน
แถวเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ
เอาเยอะไปโยโยบโยบแล้วโยบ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 
โอ้ ย ปวดหัว
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Lake View Resort นะ เป็นรีสอร์ทแบบแพ หัว เขาคิดเป็นค่าหัวนะ ไม่ไม่ได้คิดเป็นค่าห้องหัวละเจ็ดร้อยนะ คือสมมติว่ามาคนเดียวก็คิดเจ็ดร้อย ก็คือมีเป็นบุฟเฟ่ตอนกลางคืน แล้วก็มีตอนเช้าด้วยนะ บวกกับตอน ประมาณห้าโมง ก็มี ห้าโมงมีอะไรนะ อยู่กับแบงค์ <laughs> ห้าโมงก็จะมีแพ แบบว่าออกไปข้างนอกนะ และด้านหลังนี่นะ มีเครื่องเล่นด้วยเห็นปะ บวกมีคายเรือคายักทุกอย่างฟรี นี่ อันนี้ห้องห้องห้องหรูหน่อยนะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ นี่ด้านหลังเป็นห้องกระจก สวยนะ มากับแฟนดีเลย มากับเพื่อนก็ดี นี่แล้วดูวิวด้านหลัง แจ่ม อยู่ด้านหลังคือแจ่ม
เดินไปเอาเสื้อมาให้เขาเอามาสามตัวเลยอะพ่อ
ก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าใครจะลงเล่นน้ำต้องใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะ แบบป้องกันความปลอดภัยไปก่อน
โอ้เย็นดีเว้ย
Safety first นั่นเองนะฮะ ไซส์ไซส์ L กับไซส์ M ปะเอาไปเปลี่ยนชุดมาว่ายน้ำกันดีกว่า ผ่อนคลายผ่อนคลาย มานี่รู้สึกว่าแบบไม่ คือเดินเข่าเขาเรียกออกกำลังกายไหมก็เรียกว่าออกกำลังกายแต่ไม่รู้ว่าปวดไปทั้งตัวเลย ออกกำลังกายยังไม่ปวดตัวเท่านี้เลย ไปว่ายน้ำให้แบบว่าผ่อนคลายหายปวดหรือว่าจะปวดหนักกว่าเดิม <laughs> ไปไปกันดีกว่า
ไปอีกสิบนาทีโม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
อ๋อนี่ไงเราไปแจมกับเขา
รีสอร์ทใครรีสอร์ทมัน
น่าจะใช่นะ
ไปอีกสิบนาทีเติร์ดเดี๋ยวตอนเย็นเราจะได้กลับมาเล่นหน้ารีสอร์ทเรา
ไปฝั่งนั้นดูคึกคืนกันจังวะ
เนี่ยเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนั้น จากอีกฝั่งหนึ่ง
น่าจะอีกฝั่งไม่เดี๋ยวจะบอกให้เขาไปช่องเขาขาดได้ป่ะ
เฮ้ยต้องถามเขาก่อนว่าเขาไปแค่ไหน
เขาบอกว่าไปแค่ตรงกลาง
ก็ได้
แถวนี้มันเยอะ
นี่เป็นวันวันธรรมดานะ มันเลยดูแบบ private มาก นี่นะ ด้านหลัง เดี๋ยวลงไปเล่นกัน
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
เร็วหันมา เร็ว ทำทำช็อตเร็วหันมาดิหันมา
เต้นอะไร
หันมาเต้นเลยทำช็อตเร็ว
เต้นอะไร
เร็วเต้นเลย
มันมาก
Get up, get up, and made up ball. Go.
ไป ท่าอะไรเนี่ยท่าถอดเสื้อท่าถอดเสื้อ
Made up ball, made up ball, made up ball.
ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะทุกคน ไปตืดไปมันกับ ที่อื่นมาแล้วนะ พระแสงพระอาทิตย์ตกนี่คือแบบ เอาจริงนะ ตรงเนี้ย สวยกว่าเมื่อวานอีกที่ขึ้นไปอ่ะ สวยกว่าที่ขึ้นไปเมื่อวานเยอะ แสงแบบว่ากระทบน้ำแบบสวยมากเห็นไหมด้านหลังอ่ะ อ่า จบไปที่เรียบร้อยก็ ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ปะ หนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งได้ไหมที่เราไปมา
ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ
เออประมาณชั่วโมงเนอะก็เดี๋ยว เล่นที่พักต่อ ลงไปข้างล่างกัน ไกลอยู่ อย่า เฮ้ยลืมไปว่า ลืมถอดแว่น ลืมถอดแว่น เออเรือจะจมแล้วทุกคน มัวแต่โฟกัสว่า จมน้ำไปเดี๋ยวแว่นตก นี่ไม่ใช่แว่นว่ายน้ำนะทุกคนมันไม่ใช่แว่นว่ายน้ำเชี่ย เปิดตอนไหนวะ แค่นี้ไม่เบามือหรอกไอ้น้อง โอ้โหแม่ง ตะไคร่เยอะชิบหาย ต้องคิดไว้ว่าถ้าตกจระเข้ กูโดนจระเข้แดก
Do shit my way. So you
โอ้
I'ma stack bricks up, build what
ที่ทำไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าตะไคร่มันเยอะต่างหาก <laughs> โอ้ คุยอันนี้เหนื่อยวะ ที่อยู่ท่านี้ไม่ใช่อะไร แอบฉี่ <laughs> เหนื่อยเว้ย แต่พระอาทิตย์แบบมองเห็นสวยอยู่นะ สวยกว่าที่ไปเมื่อวานอีก โอ้โห พระอาทิตย์สวยมาก ไม่ต้อง แค่ถึงแล้วทุกคน เรายังไม่ได้ ตก ทึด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  ฮึบฮึบ ฮึบ ทุกคน ได้แผลเป็นที่เรียบร้อย แม่งลื่นจริงอันเนี้ย แม่งตะไคร่น้ำโคตรเยอะ ลื่นจริง เจ็บจริง โอ้ยแม่งโดนจุด แม่งโดนจุดที่ ตัดกำลังวิ่งแล้ว เฉียเอ้ย โอเค เป็นไหนด่วนแล้ว โอ้ย แม่งฮิตจริง อ๋อ โอเค จิตใจเราสู้พอ เจ็บแค่แผลก็พอ อย่าเจ็บใจเลยนะ งุ้ยโดนเฉย เฮ้ย แม่ง ตะกี้กระโดดมาเต็มที่แม่ง อะไรนะตะไคร่ล้วนๆเลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ถึงขากูเป๋เลย เดี๋ยวขอลองยวง โอ้ย ขากูเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ยกูถึงแล้วกูขึ้นก่อน โอเคไปไปเล่นเครื่องเล่นกันเลยอ่ะ น้ำหนาวแล้วแม่งขี้เกียจเล่นตลอดเลย น้ำหนาวน้ำหนาว โอ้ย น้ำหนาวไม่พอ สังขารไม่ให้อีก ปวดขา
บอกเอายาหมองทา
มันมันปวดแบบ ปวดกล้ามเนื้อ
ก็บอกแล้วต้องยาหมอง กลางคืนเนี่ยทาเนี่ยทายาหมองอะ
ไม่หนาวหรอ
ฮะ
ไม่หนาวหรอ
ลงมาก็ไม่หนาว เฮ้ยลุงมาถ่ายตรงปีนกันดิ
ยังไงไปดิ
โอ้ท้ายดิ
ไปดิ
ปีนท่านี้ก็ได้ ปีนท่านี้ก็ได้ จะปีนท่านี้ ปีนได้สองท่า อย่าให้ก้มตกนะไอ้ว่า เฮ้ย เฮ้ยนี่สูงว่ะ
เอาเร็ว
เออ เออ เอายัง โอ้ยตาย หมดแรง
แม่งปีนยากว่ะ
ไปเดินนะ
เดี๋ยว
โกโปรตกนะ จะขึ้นก่อนเปล่า เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวโกโปรตก
แม่งปีนยากว่ะ
เอา เอายังลุง ไปแล้วนะสไลเดอร์สไลเดอร์
เอาเล่นเทมโปลีนสุดละ
เอายัง
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
โอ้ยหนาวแล้ว เดินแบบแบบสับๆนะคะสับแซบแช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 บ ไม่เล่นค่ะ ไม่เห็นเล่น
เร็ว โดดลงน้ำเลย
หมดแรง
เร็ว
โอ้โหน้ำไกลนะ
ไม่ไกลหรอกหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ลงนะ หนึ่ง สอง สาม
ไป ลุย ตัวไม่เปียกมันจะลื่นเนาะ ยูหู มันก็ไม่ค่อยเลื่นอะไร โอ้ย เออ โอ้ยเย็นว่ะ เย็นเจี๊ยบ ร่างกรอบไปหมดละ แทบจะไม่เหลือแรงเล่นแล้วตอนเนี้ย เนี่ยก็จะพายเรือไปดูพระอาทิตย์ขึ้นหน่อย แต่มันไกลอยู่นะถ้าจะพายไปตรงนู้นอะ
มึงเหมือนมึงเหมือนมึงคุยกับใครว่ามันไกลอยู่นะ
อ๋อ น้ำน้ำหนาว
มองอย่างนี้แล้ว โอ้
แบบ เออ
อย่างไร
มีเรือหาปลาด้วยนะทางนู้นอ่ะ นี่ทุกคนเห็นไอ้หมอกไหม หนาวอยู่นะตอนเช้าอ่ะไอหมอกลงเลยไม่กล้าลงน้ำเลย น้ำแม่งเย็นเจี๊ยบ
โอ้ยโม่กูเกี่ยวกล้องชิบหายเลย
เออ เออเออ
เตือนมึงไม่เชื่อ ออกไปมึงดำไม่ได้เลยมึงลึกมาก
เออ ดูดิ ดูพูดดิ แต่ให้ตกอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> ใครที่แบบพายเรือมันอยากจะไปตกวะ นี่ ดูข้างหลังไง เนี่ยเป็นหมอกเลยปะ ด้านหลังเป็นหมอกเลย มีคนตกปลาอยู่ด้วยนะ นี่ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกตรงไอ้เขื่อนอะเดี๋ยวพายเรือไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวถ่ายกัน หาปลาเหรอครับเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
ไม่บอก
อ๋อนั้นอ้วนอ้วนเหรอครับ
ไอ้ตะไคร้
อ๋อ
เรียกตะข่าย
มีปลาอะไรอะครับแถวนี้
มันไม่ค่อยติด
อ๋อ
หน้าหนาวปานไม่ค่อยวิ่งนะ
อ๋อ
มันมีงานก็ลงมันไปงานนะ
<laughs>
ได้กินมั่งเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะกินแล้วก็ขาย
อืม ตอนตอนแรกผมเห็นนึกว่าได้ปลาเยอะเลยนะ
เนี่ยมาติดตะตัวขึ้นคุยใช่
ช่วงไหนปลาเยอะครับเนี่ย
แล้วช่วงไงนู่นหน้าหน้าฝน
อ๋อหน้าฝนละฮะ
ปลามันจะวิ่ง ปลาช่วงนี้มาปลาไม่วิ่งนะ แต่ไปได้ร้อยเดียว
อืม
เนี่ยเหลือได้พอกิน เอาละ
งี้งี้งี้ต้องไปแบบว่าตกตกที่อื่นไหมฮะ
ฮะ
แบบว่าเขื่อนมันใหญ่ไงฮะ ต้องไปตกที่อื่นหรือเปล่า
ที่ไหน ลงแค่แถวนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะ
เอามาเที่ยวแพตรงนี้เลย
ใช่ครับ <laughs> โทษทีฮะนึกว่าแบบว่าได้ได้ยินเสียงแบบว่าเสียงพาย
ก็ได้ยินเสียงพาย
<laughs> เอ๊ะถ้าผมผมพายไปตรงตรงนู้นจะอันตรายไหมฮะ
อ่ะเขาไม่ค่อยไปแล้วทั้งคนอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไกลไปใช่ไหมฮะ
นี่เขตห่วงห้ามค่ะ แล้วทางเนี้ยไปเถอะ ทางเนี้ยจะไปทางไหนก็ไป
อ๋อ
จะมีป้ายบอกตรงเนี้ยเขาไม่ให้
อ๋อเรือเข้าเยอะป่ะครับ
ไม่ไหน
ไอ้ตรงเนี้ยครับ
เขาไม่ให้เข้า
อ๋อไม่ให้เข้า
ก็มีแต่พวกเขาว่าเข้าเข้าออก
อ๋อ
เรือการไฟฟ้าเขาเข้าได้ดิ
อืม
เพราะว่าอย่างกับเรือเราเนี่ยมัน
เรือพาย
อะไรเป็นเป็นอะไรเขาไม่รับผิดชอบมา
อ๋อครับผม
อืม
แต่ทางนู้นพายไปได้ใช่ไหมฮะ
โอ้ต้องไปทางไหนไปเถอะไปแล้วกลับให้ได้นะ
<laughs> ไกลอยู่
บางคนก็วิ่งเจ็ดหลงไปโน่นอ่ะ
<laughs> ใหญ่เลยครับ
ฮะ
ใหญ่เลยเหรอเขื่อนเขื่อนใหญ่เลยใช่ไหม
อะไร มันใหญ่ไม่ใหญ่แล้วมันยาวอ่ะ
วิ่งเจ็ต อ๋อ
ยานขาแข้งนู่นอ่ะ เขตอุทัยนู่นละไปอ่ะ โอ้
โชคดีครับ
คนไอ้ยกว่าเทพมันแถวนี้มันไม่ได้มีป้ายบอกเหมือนถนนนะ
<laughs>
ไปทางไหนทางไหนไม่มีป้ายบอก อีก็มันเอาโทรศัพท์ไปอ่ะ เรายังไปตามกันได้ เออ
โอเคครับ
เดี๋ยวไม่โทรศัพท์ไปแล้วสวัสดี
<laughs> ไม่มีโทรศัพท์อะดิ ไม่ได้พกมาเลย ไม่ได้พกอะไรมาเลย ก็อยากพายไปนู่นอ่ะแบบคือมันจะเห็นแสงอาทิตย์อ่ะ แต่แบบแอบไกลอยู่นะ ถ้าจะให้เห็นแสงอาทิตย์อะ ดูตรงนี้แล้วกัน ฝั่งนี้แล้วกัน มันดูไกลเกินอ่ะ พายมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนเห็นว่าด้านหลังอ่ะ โอ้สวยจัง <laughs> เนี่ยเอาขึ้นเนี่ยจุดตรงนี้พอดีเลย <coughs> โอเคพอใจแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวต่อดีกว่า <laughs> จริงๆอยากพาไปเรื่อยๆนะแต่ว่า เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดีกว่า เพราะระยะทางมันดูไกลอ่ะ คือถ้าแบบเป็นอะไรมาเดี๋ยวอะเป็นเรื่องใหญ่อีก แต่ยิ่งแม่ชอบเล่นใหญ่อยู่ด้วยปวดหัวเลยทั้งนั้นอะ <coughs> ไป เข้าฝั่งกัน มาดูพระอาทิตย์ ขึ้น นี่มีไอหมอก ไอหมอกด้วยเห็นปะในกล้องจะเห็นไหม เนี่ยไอหมอก ตาตาเห็น แบบสายตานี่คือเห็นหมอกเลยนะ เห็นปะวะ เออ นี่นี่ใส่ ใส่แว่นแล้วแบบเห็นตัดหมอก ชัดเลยนะ หมอกนี่แบบริมแม่น้ำเลย เลี่ยริมน้ำ เหนือน้ำ ผิวน้ำ เออ ใช้คำอะไรวะ มั่วตัวไปหมดแหละ ไปเลยดีกว่า